คุณกันทักคุณฟิล์มแรงมากคุณได้มาเจอผมข้างในแน่ เมื่อเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ตรวจสอบจดหมายฉบับหนึ่งจากคุณกัน อดีตดาราชื่อดังที่กำลังต้องโทษในเรือนจำอยู่ในตอนนี้ จดหมายฉบับดังกล่าวเต็มไปด้วยข้อความดุเดือดและคำพูดถึงบุคคลที่ถูกเรียกว่าคุณฟิล์ม โดยคุณกันระบุชัดว่านายจะเจอเราแน่หลักฐานมันชัดไม่มีใครหนีได้นายจะต้องมาติดคุกเหมือนกับเราอย่างแน่นอน คุณฟิล์มที่เราเห็นข่าวมีพฤติกรรมรีดไถเงินจากคนอื่นจนกลายเป็นนิสัย ความร่ำรวยที่ได้มานั้นเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการเอาเปรียบผู้อื่น ทำจนเป็นปกตินิสัย มีหน้าตาดีและชาญฉลาดในการหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ในหลายกรณี แต่นั่นก็อาจเป็นเพียงเพราะบุญที่สั่งสมมาใกล้หมดแล้วกันเขียนในจดหมาย พร้อมเปรียบเปรยว่าความร่ำรวยที่ได้มาอย่างไม่สุจริตนั้นย่อมไม่ยั่งยืนพวกสีเทารีดเงินเยอะรวยเร็ว แต่สุดท้ายกรรมตามทันกลับไปจนเร็วเหมือนเดิม ข่าวยังเปิดเผยอีกว่าคุณฟิล์มได้หันเข้าสู่วงการการเมืองในช่วงหลัง และเริ่มมีพฤติกรรมคล้ายกับนักการเมืองที่มักถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบถึงว่านิสัยนักการเมืองชัดๆ ความผิดหวังในสังคมไทยที่เต็มไปด้วยการหลงใหลในอำนาจและเงินตรา ทุกวัน นี้มันเสื่อมเพราะเงินคุณกันกล่าวในจดหมายพร้อมตั้งคำถามถึงสังคมที่มองว่าการมีเงินคือสิ่งสำคัญที่สุด แม้จะได้มาโดยไม่คำนึงถึงวิธีการคนดีเริ่มหมดแรงใจ ในการทำความดีเพราะคนเลวมักได้รับการยกย่องเพียงแค่มีทอรับสิน แม้ว่าจดหมายคุณกันจะเต็มไปด้วยการตำหนิแต่ก็มีตอนหนึ่งที่การพูดถึงโอกาสในการกลับตัวคนเราผิดได้แก้ได้ แต่ในยุคออนไลน์คำพูดและการกระทำผิดจะถูกตราไว้ตลอดไป คุณกันตั้งคำถามว่าหากวันหนึ่งคุณฟิล์มต้องการกลับตัวจะสามารถยืนอยู่ตรงไหนในสังคมที่ไม่ลืมความผิดในอดีต สำหรับคุณฟิล์มเองชื่อของเขาถูกโยงเข้ากับหลายคดีในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหลอกลวงทางธุรกิจการใช้ชื่อเสียงในทางที่ผิด หรือการสร้างภาพลวงตาเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวหลายคนยอมรับว่าเขาเป็นคนฉลาดมีความสามารถในการหลีกเลี่ยงงอการถูกจับได้ แต่รอบนี้ถ้ารอดอีกยอมรับว่าระดับพระกาฬจริงๆความมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้จะเป็นการปิดฉากชีวิตอิสระของคุณฟิล์ม พี่หนุ่มกรรชัยซึ่งเขามองว่าเป็นผู้ที่ช่วยให้คนในสังคม เริ่มตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างความดีและความชั่วมากขึ้นต้องขอบคุณพี่หนุ่ม ที่ทำให้สังคมไทยรู้ว่าสังคมปัจจุบันมันอยู่ ยากขึ้นพี่หนุ่มช่วยผลักดันการจัดการกับคนพฤติกรรมที่เอาเปรียบสังคม คุณกันยังกล่าวถึงยุคสมัยที่มนุษย์หลงไหลในวัตถุนอกกายมากกว่าคุณค่าภายในจิตใจ พร้อมวิจารณ์ดาราและบุคคลที่มีชื่อเสียงบางคนว่าขาดจิตสำนึกแยกผิดชอบชั่วดีไม่ออก เขามองว่าสิ่งนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ปัญหาสังคมทวีความรุนแรงขึ้น จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำตอบหรือความเคลื่อนไหวใดๆจากฝั่งของคุณฟิล์ม แหล่งข่าววงในระบุว่าเขาอาจกำลังปรึกษาทีมกฎหมายเพื่อเตรียมรับมือกับข้อกล่าวหาและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่อาจเกิดขึ้น งอเรื่องความหลงใหลในวัตถุความเชื่อผิดๆที่เงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ และการขาดจิตสำนึกในหมู่ผู้มีชื่อเสียง คุณฟิล์มจะตอบสนองต่อข้อกล่าวหาเหล่านี้อย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด คุณฟิล์มบุคคลที่เคยมีชื่อเสียงจากภาพลักษณ์น่าเชื่อถือแต่ล่าสุดแม้หลักฐานแน่นหนา แต่ดูเหมือนว่าคุณฟิล์มจะยังคงปฏิเสธความผิด พร้อมพยายามเรียกร้องความเห็นใจจากสังคม สถานการณ์นี้ทำให้ประชาชนและคนในวงการเริ่มตั้งคำถามถึงจริยธรรมและความรับผิดชอบของเขา คนที่ทำผิดแล้วยังคิดว่าตัวเองไม่ผิดคือความน่ากลัวที่สุด ประโยคนี้ดูเหมือนจะสะท้อนตัวตนของคุณฟิล์มไอ นอกสถานการณ์ปัจจุบันหลังจากที่มีเสียงคลิปและหลักฐานอื่นๆ ถูกเผยแพร่ออกมา ข้อมูลดังกล่าวชี้ชัดว่ามีการรีดเงินเกิดขึ้นจริง ทั้งการขอรับเงินสด จากคนที่มีชื่อเสียงเป็นบอสผู้หญิง และการเร่งรัดให้จ่ายเงินภายใต้แรงกดดัน ผู้ที่ติดตามข่าวนี้บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณฟิล์มพยายามแสดงตนเป็นเหยื่อในขณะนี้อาจเป็นเพียง การตัดพ้อเรียกความสงสาร หรืออ้างอาการป่วยทางจิตเช่นไบโพลาร์เพื่อหาข้อแก้ตัวให้กับการกระทำของตนเอง การกระทำของเขายังคงสวนทางกับคำพูดและข้อแก้ต่างทุกประการ พี่หนุ่มกรรชัยผู้ซึ่งเคยให้โอกาสและเปิดเวทีสื่อกลางในการเคลียร์ข้อพิพาทหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าคุณฟิล์มจะไม่ยอมรับความผิดใดๆที่เกิดขึ้นการขอโทษเพียงผิวเผินไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น หลักฐานรีดเงินมันชัดมากพี่หนุ่มกล่าว ในรายการหนึ่ง และเน้นว่าเขาไม่อาจให้อภัยได้เพราะคู่กรณีไม่มีความสำนึกผิดเลย ในขณะที่กระแสสังคมกำลังถาโถมใส่คุณฟิล์มเสียงวิพากษ์วิจารณ์ส่วนใหญ่ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การกระทำของเขาไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือความผิดพลาดชั่วคราวแต่เป็นพฤติกรรมที่ฝังรากลึกจนกลายเป็นนิสัยหรือสันดาน หลักฐานมากมายถูกนำมาเปิด เผยตั้งแต่คลิปเสียงที่แสดงท่าทียิ่งใหญ่ของคุณฟิล์ม ไปจนถึงพฤติกรรมการแอบอ้างข้อมูลเท็จเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แม้หลักฐานชัดเขาก็ยังไม่ยอมรับความคิดเห็นหนึ่งในโลกออนไลน์ระบุคนแบบนี้ ต่อให้จนด้วยหลักฐานก็ยังพยายามพูดไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาที่สังคมกำลังต้องการบุคคลที่กล้าพูดและกล้าทำบอสพอลอดีตบุคคลที่กำลังติดคุก กลับกลายเป็นตัวละครสำคัญที่ช่วยกระชากหน้ากากคนชั่วในสังคม หลายคนเริ่มชื่นชมบทบาทของบอสพอลที่สามารถเปิดโปงพฤติกรรมอันน่าสงสัยของคุณฟิล์ม และทำให้สังคมเริ่มเห็นภาพรวมของปัญหาที่ถูกเก็บไว้ สิ่งหนึ่งที่ผู้คนตั้งคำถามคือการที่คุณฟิล์มพยายามใช้คำพูดที่ฟังดูดีเพื่อปกป้องตัวเองเช่น การกล่าวถึงความช่วยเหลือที่เขาเคยมอบให้ผู้อื่นในอดีต หรือการสร้างภาพลักษณ์ของผู้เสียสละ แต่การกระทำที่เกิดขึ้นกลับสวนทางกับคำพูดเหล่านั้นอย่างชัดเจน คำว่าเคารพพูดได้ง่ายแต่การกระทำมันไม่ได้เคารพใครเลย การกระทำของคุณฟิล์มแสดงให้เห็นถึงการขาดศีลธรรมและจริยธรรมที่ควรมี จากข้อมูลที่ปรากฏในตอนนี้หลายฝ่ายเริ่มเรียกร้องให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของคุณฟิล์มอย่างละเอียด รวมถึงการสอบสวนว่ามีผู้เสียหายกี่รายที่ตกเป็น เห็นเหยื่อของการรีดไถ และจำนวนเงินทั้งหมดที่คุณฟิล์มได้รับจากการกระทำเหล่านี้ ควรถูกยึดคืน เพื่อคืนความเป็นธรรมแก่ผู้เสียหาย ไม่ใช่แค่พูดแก้ตัวแต่มันต้องคืนเงิน และรับผิดชอบผลของการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นเสียงเรียกร้องที่ดังก้องจากผู้เสียหายหลายราย ในยุคที่โซเชียลมีเดียสามารถเผยแพร่ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วการกระทำผิดของคุณฟิล์มดูเหมือนจะถูกตราไว้ในความทรงจำของสังคม แม้จะมีการกลับตัวในอนาคตแต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่คือ เขาจะสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจได้อย่างไร สมเป็นนักการเมืองจริงๆ ถ้าอนาคตได้เป็นสส อย่าได้คาดหวังว่าจะช่วยประชาชนคงคิดแต่ว่าจะรีดเงินยังไงดีขนลุกแทนคนพื้นที่ที่นายอยู่ ทั้งสองคนเคยได้ก็เป็นเรื่องปกติอย่าห่วงว่าจะสำนึกไม่มีทางคนนี้จะเป็นคนดีได้ ปากคุณพลาดเองที่อ้างกับหนุ่มกรรชัยจะทำให้บอสพอลถูกได้ คุณฟิล์มโป้หลายจุดมากบอกว่า พี อาร์ ก่อนเกิดเรื่องแต่ในคลิปคือพูดถึงผู้เสียหาย วางแผนว่าพี่หนุ่มจะพูดยังไงมันแสดงถึงว่าคุณรู้สถานการณ์ในระดับหนึ่งแล้วใช่หรือไม่ ดีที่ผ่านชีวิตวัยรุ่นวัยขาสั้นคอซองมา โดยที่ไม่ได้ชอบฟิล์มสักนิด รู้สึกตังหงิดหงิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ทั้งทั้งที่มาโรงเรียนผมคนกรี๊ดดังมาก ดังสุดก็ตกลงตั้งแต่นั้นมาก็เฉาเฉาชีวิตตอนนี้พยายามไปสมัครพรรคนั้นพรรคนี้หา back support สุดท้ายไปไม่รอดสักทางทำธุรกิจก็มีแต่คนมาแฉว่าไปหลอกเขา ข่าวนี้ไม่เพียงเปิดเผย พฤติกรรมของคุณฟิล์มเห็นถึงปัญหาที่ใหญ่กว่าคือ การใช้ชื่อเสียงและคำพูดสวยหรูในการหลอกลวงหรือเอาเปรียบผู้อื่น สังคมไทยในวันนี้ไม่เพียงต้องการคนที่พูดดีแต่ยังต้องการคนที่กระทำดีอย่างแท้จริง ทุกสายตาจับจ้องไปที่การดำเนินคดีและการเปิดเผยความจริงอย่างครบถ้วน หากคุณฟิล์มไม่สามารถชี้แจงหรือแสดงความสำนึกผิดที่แท้จริงได้ สถานการณ์นี้อาจเป็นจุดสิ้นสุดของภาพลักษณ์ที่เขาสร้างมาอย่างยาวนาน